กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมื้อนี้พามาเบิงคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดบน สูตรนี้ งวดนี้เขาใส่งานเป็นงวดที่2แล้วนะครับ งวดก่อนหน้านี้เข่าเนาะพี่น้องเข่า89นะครับ มาก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับ แจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายด้วยพี่น้อง เนื้อหาที่นำเสนอนะครับ เป็นเพียงข้อมูลทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ มา วิธีคำนวณแบบใดนะครับ เอาหลักร้อยนะครับ บวกหลักหน่วย บวก 10 ครั้งที่ 1 บวก 10 ครั้งที่1นะครับ 10 ครั้งที่ 1 นี่บวกกัน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่ 1 แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่2นะครับ ที่มีบวกกัน 2 ครั้งคือ 10 ครั้งที่ 1 เนาะเดี๋ยวผมขีดไว้นะครับจะได้จำกันง่ายๆ นะครับ มาเบิ่งวิธีคำนวณกัน สูตรของผมเนี่ยเวลาเฮาบวกกันนะครับเฮาสิบวกกันเฉพาะหลักหน่วยนะครับ บวกเฉพาะหลักหน่วย เสร็จแล้วก็อันใดที่บวกกัน2ครั้งเนี่ยครับบางที่ผมก็สิอ่านว่าเป็นเลข8ไปเลยเด้อพี่น้องนะครับ4บวกกัน2ครั้งก็ได้8เนาะ5บวกกัน2ครั้งได้0นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้4ประมาณนี้นะ มาลองบวกกันเลยนะครับ ตัวที่จะได้ใส่บวกกันนะครับ ผมเฮ็ดเป็นตัวหนังสือสีแดงไว้เด้อพี่น้องนะครับ มาเป็น0บวก3ได้3เนาะ3บวก8เป็น1นะครับ1บวก3เป็น4 4บวก4เป็น8นะครับได้เลข8ได้เลข8เสร็จแล้วเอาเลข8บวกกับค่าคงที่นะครับ8บวก1ได้9 8บวก2ได้0 8บวก7เป็น5 8บวก8เป็น6 8บวก9 8บวก9เป็น7นะครับ ก็สิได้9 0 5 6 7เลขออก395เข้าเลข9กับเลข5เนาะ นะครับมันสิมาอย่างหน่อย2ตัวนะครับถ้าเป็นสูตรคู่โต๊ดเนาะ มาอย่างน้อย2ตัวนะครับ มา หมวดต่อมาครับ3เดี๋ยวภาพมันเป็นบ่ค่อยโฟกัส อ่ะ3บวก5เป็น8นะครับ8บวก0ได้8 8บวก6 8บวก6ได้4เนาะ บวก0ก็ได้4 4บวก1เป็น5 4บวก2เป็น6นะครับ4บวก7เป็น1 4บวก8เป็น2 4บวก9เป็น3นะครับ เลขออก603เขาเลข6กับเลข3นะครับ นะ คู่โต๊ดมันก็สิมาประมาณมาอย่างหน่อย2ตัวนะครับมาอย่างหน่อย2ตัว ต่อมาครับ6บวก3เป็น9 9บวก4 9บวก4เป็น3 3บวก5เป็น8นะครับบวก0ก็ได้8คือเก่าเนาะ ถ้าได้8คือเก่าลอกตัวนี้ลงมาเลยก็ได้เด้อพี่น้องนะครับ9 0 5 6 7นะครับ เลขออก6 2 6อันเนี้ยเลข6มันมา2ตัวนะครับก็ยังถือว่าเขาด้วยพี่น้องนะครับเลข6มันมา2ตัว นะครับ ต่อมา6บวก6เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก9เป็น6นะครับได้เลข6ได้เลข6เอา6บวก1นะครับ6บวก1เป็น7 6บวก2เป็น8 6บวก7เป็น3 6บวก8เป็น4 6บวก9เป็น5นะครับ เลขออก481นะครับ481เขาเลข4เขาเลข8นะครับ ต่อมาครับ4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก9เป็น0นะครับได้เลข0ถ้าได้เลข0ก็ยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับ1 2 7 8 9นะครับ เลขออก5 9 8เข้าเลข8เข้าเลข9นะครับ มาเบิ่งของงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จะเป็น5บวก8เป็น3 3บวก4นะครับ3บวก4เป็น7 7บวก6 7บวก9เป็น6 6บวก7เป็น3 5บวก8เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น6 6บวก7 6บวก7เป็น3ได้เลข3นะครับ เอาเลข3บวกกับค่าคงที่นะครับข้างบนนะ3บวก1เป็น4 3บวก2เป็น5 3บวก7เป็น0 3บวก8เป็น1 3บวก9เป็น2นะครับ สิได้4 5 0 1 2นะครับ พอมาจัดคู่โต๊ดนะครับจัดคู่โต๊ดก็จะเป็น ถ้าเลขบ่มาเบิ่นเนาะพี่น้อง อ่ะถ้าเลขมาเบิ่นก็จะมาคู่4 4 5 5 0 0นะครับ1 1 2 2นะครับ เนาะ ถ้ามันมาเป็นคู่เบิ่นคู่หามนะครับ ก็ยังถือว่าสูตรนี้เข้านะครับแต่ถ้ามันบ่เบิ่นบ่หาม ก็จะมี4 5 4 0 4 1 4 2 5 0 5 1 5 2 0 1 0 2แล้วก็1 2นะครับ อันนี้ สูตรคู่โต๊ดนะครับงวดวันที่ 25/67 แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับแคปหน้าจอไว้เบิ้ง นะมันก็จะได้4 5 4 0 4 1 4 2 5 0 5 1 5 2 0 1 0 2 1 2นะครับ หวังว่าคือสิมีประโยชน์เด้อพี่น้องนะครับท่านใดเอาไปใช้งานบ่เป็นอาจสิผ่านก่อนนะครับ ส่วนท่านใดเอาไปใช้งานเป็นผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับบ่หน่อยก็หลายเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนนะครับยังเหลืออีกหลายสูตรนะครับเดี๋ยวผมสิทยอยลงให้เบิ่งแล้วกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีนะครับ